กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC อ่าตู้เด่นทั้งหลายเนาะแล้วก็อ่ามื้อนี้มาอยู่ที่ดินอ่าบ้านโพนสิมดินอ่ากำลังสิตั้งเฮือนของน้องหมีเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ทางทีมงานเฮาก็มาครบหน้าครบตากันซี่ตู้พี่น้องในมื้อนี้เด้อก็ยินก็ยินดีต้อนรับ FC สุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับสุขุสุคนเข้ามาในช่องของตู้เด่นปันสุขเด้อพี่น้องเด้อผู้เนาะ ทางทีมงานเราอยู่คนละมุมละเจพี่น้องเอ้ยฮ่าหากันมาฮอดเนาะเพิ่นสร้างเพิ่นก็ปูนอยู่จุ่มนะพู้
เข้าไปหาทางทีมงานและทางนายช่างเพิ่นเนาะ
ย่างออกมาแต่ป่าบ่อันนี้
สบายดีเด้อทุกคำ
สบายดีเนาะ
โอ้ยสบายดี
ทุกคน
น้องตุไซ
สบายดี
ทีมงาน
ตู้คำตู้เด่นเนาะ
โดย โดย
เมื่อวานนี่เจ้าไปใช้หั่น
เมื่อวานนี้บ่
โดย
ขึ้นหลังคาบ่ตุ
เอ่อเมื่อวานนี้จักสิว่าใดๆดีเนาะ
ฮ้อนดีมื้อวานนี้เนาะ
เออฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยขี่รถกะ
ฮ้อนแฮงเลยไปใช้เหรอฮ้อนแฮงเลย
ขี่รถกะรถบ่คือหมู่วานนี่
รถวีโก้ตุคำเฮ็ด พา
โก้คอยาวเนาะ
พาซิ่งเลย
ชิเจ้าเล่นตลกบ่คือว่าเฮ็ดหยังอะน่ะสุข่อยหัวก็ไปตู้คะไอ้ตู้
เอ้ยเห็นเจ้าเว้าอยู่
จนเจ็บท้องเมื่อ
วานนี้
ว่ายังกันนะ
วานนี่ฮะหัวเจ้าเข้ารถไถให้แล้ว
เอ้าขับไปได้นอกก็ขับไปนั่นแหละ
เออ
ปล่อยเบรกบัดเดียวเว้า ก็แม่นอันคุณนายมะนาวตกรถ
น้องมะนาวแบบ
บ่เพราะว่า
หงายหลังเลยว่ะน้องมะนาวว่ะ
ขาดเนาะ
โดยคาดบ่ค่อยดีรถ
ขาดมันมันมันบ่ค่อยดี
รถข้อย
ขาดรถนะ
อืมมันออกตัวแบบจวดเลยบ่มารถแห้งอีหลีนี่เนาะ
เลยแมนไปซื้อผ้าอากาศแล้วก็ ขึ้นสังกะสีให้เพิ่นเนาะ
โดย
อืมป้าป้าบ่ได้จ้ะ
ไป มาแล้วไปเบิ่งสร้างเพิ่นฮอดไสแล้ว
ที่เริ่มตั้งเตาเด้พี่น้องเนาะ
อ่า
เสาเนาะ
มัวแต่คุยกันอยู่เนาะ
เนาะโตเนาะเบิด
สบายดี
เบิดแล้วขนมนะเบิดแล้ว
<laughs>
เบิดแล้วบ่
ไปเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะฮอดไสแล้วนี่อ่าโตพี่น้องเอ้ยพู้อ่าสบายดีเด้
เลย
เจ้าสบายดีเจ้า
อโดยสบายดี
กำลังเฮ็ดเวียกงานอยู่เนาะ
เอาไม่เนาะแปลนไว้เลย
โดยโดยโดย
นอนไปเบิ่งพี่น้อง
โอ้
บ่นักแต่
บ่
บ่ที่ข่อยบ่แห้งก็พวกนั้นนะพวกนั้น
บ่แห้ง
เดี๋ยวมาระดับหนึ่ง
เอากันในตู้คำนี่ย่อเดียวก็ได้
โอ้ยอยากว่าเลย
โอ้เนาะ
สร้างทีมงานคุณภาพดีนี่นี่เนาะ
โดย
สร้างนี่แช่ตั้งชื่อว่าสร้างทีมงานยังนี่
สวรรค์เฮ็ดเฮือนหมดนี่นะ
ชาวานเฮ็ดเฮือน
สั่งชุดมาให้เนอะหาชุดมาให้แน่
ฮะ ตาหาสุดมาให้พร้อม
แมน
แม่นสวรรค์เฮ็ดเฮือน
เอาใส่ไปคลิปเดียวเลย
แค่คุณนี่ได้แต่ผมไม่สิเอาตัวน้อยๆมาอะไรอีกแล้ว
กูท่องโซนท่องโซนเนาะ
เอาแต่เบอร์เอ็มกับบ่ได้ใช่เลยเนาะบางคนเนาะ
เออปฏิได้แต่ผมพบเปิดเนี่ย
อ่า
เอาชุดมาให้แน่แม่
แม่ บอกคนในผู้บ่าวนะฮะ
บ่บ่าวบ่
โอ้ว่าว่า
อ่
ว่าโสด
นี่สองคนนี่ผู้บ่าว
าเด้อ โดยโดยโดย เอายับเสาก่อนเนาะ
เรือหันเรือหันโมแมนได้เรือหันมีแต่ลูกสอดเบิด
เอา
สอดปุ่นสอดพี่บ่โอ้ยบ่ได้ทันได้
ปลาสดลง
เอาอึบอึบ
หนึ่งสองอึบ
เอา
อ่าวางวางตีนตีนตีนพอพอพอเออมันไกลหลายเอายับขึ้นอีกได้ได้สู
กว้างเติบเนาะ กว้างอีหลีตู้เอ้ย
ยับขึ้นไปอีกเอาไปเฮี้ยงกันมันสิบ่วิ
เอาเพื่อเช้าอีกเลยเช้า
เออพอหยุดไปอีกนี่อีกเช้าหนึ่งเออพอพอเฮาย่อออกแล้วก็แก้ไม้ตัวนี้
อืม
ยังยังสิมาอีกห้าเสาเด้อรอบแรงพุ่นแหละ
ไปก็ ตอนแรกก็เจ้ามา
มามา
มีแต่ก็เจ้าป้าไปนอกไว้
เฮ้ย
ให้กับป้าไว้นอกเนาะบอกบอกเพิ่นแล้วบอกเจ้าของเพิ่นเพราะว่ามันแห้งบ่ทันยังเหลือเสาหนึง มันแห้งมันยังบ่แห้งเคลื่อนบ่ได้
เออ
นี่คือคือไอ้แกสอนเนาะพุ่นนี่กะ
นี่
แม่นบอกคือกันบ่
บ่แม่นไอ้กับน้องกันบอกพุ่นนี่กะ
แม่นบ่
เสียงกันอย่างคือเนาะ
แม่นเลยนะนี่
ข้าเจ้าข้าเจ้าเฮ็ดเวียกเพียง
จะจะเบิ่งอีกรูปไผอีกคือนั่นนี่
นี่ผู้นี้พร้อมนี่
ข้าเจ้าเฮ็ดเวียกหยัง
ผู้นี้แล้วนี่
ใจสอนน่ะเฮ็ดเวียกเพียง
เอา
ฮะ
ตีนนะโยม
เดี๋ยวบอกเลย
ตีนนะโยม ยึด
บ่นี่นะนี่ เอาอันนี้ลงนี่แล้ววะ
หนักเนาะ
นะนะ
โดย
บ่อนนี่พาเชิกยูเคนมาแล้ว
ผู้นี้บ่ฟ้า
บ่ต้องย่าน
เทิกยูเคน
โอ้ย
ทีมงานอย่างนี้นี่ทีมทีมงานสวรรค์ให้เพื่อน
บ่
สวรรค์เฮ็ดเฮือน
สวัสดีเพื่อนถามเรื่องนี้ได้ตอบเนี่ยไหมได้บัดนี้
อ่า ทีมงานปันทุกน้ำเนาะสวรรค์ให้เพื่อนน้ำเบิ้งบาทนี่
กว้างเติบพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ
หมดสวัสดีเพื่อนแท้ๆได้
เอาทีเฮ็ดอะไรขาดต่อต่อไปนี่พากันเบิ่งอันนี้บ่ว่าจะเอาจักแมตจักแมตนะบ่
อืมเป็นแบบนี้แล้วคอยเบิ่งอยู่มันแม่นอัน
หาตุเด้อ
เดี๋ยวว่า
อันนี้บ่
อืม
สามอันนี้เจ็ดสิบห้านี่
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าเบิ่งนี่นี่
สามเมตรนะเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าความยาวนี่เนาะความยาวนี่
โดยความ ความห่างของแต่ละเสา
ความห่างเลยก็มีแต่มีแต่ห้องมีแต่สุดท้ายหมู่นะห่างห่างนี่นะ
อ่า
ตัวนี้สี่เมตร
สี่เมตรเจ็ดสิบห้าเอาถ้ากะสิได้ไปแค่นี้แหละ
มันสิถึงบ่บาดนี้เนาะบ่ตีแบบ
มาเฮายันแบบนี้มันอันนั้นพูดเนาะกะกะยับออกไปอีก
มันบ่ มันสิห้อมบ่แล้วมันสิติดต่อออกไปพุ่นอีกข้อยว่าอยู่มันเป็นเลข7หรือ15บาดมันบ่แม่นห้อง3เมตรเนาะมัน3เมตร หาเนาะ
สามเมตรเจ็ดสิบห้าอัน
อืม
อืมอ๋อห้องกว้าง
กว้าง
สามเจ็ดสี่
อืมมันสิได้ต่อใหม่ไปอีกแล้ว
สี่เมตร
สี่เมตรห้า
สี่จุดห้า
อืม
สี่จุดห้า
สี่จุดห้าเมตร
บัดตัวนี้คือว่าคือว่าเรือสามเมตรบัดบัดตัวนี้เพิ่นแม่น
ระหว่างนั้น เพิ่นเอาใบใดกันกันที่แบบ
อืมตัวนี้ก็คือว่าเรือสามเมตรหั้นนะข้อยว่าข้อยว่าเพิ่น
ถ้าว่าถ้าว่าอันนี้นี่
อืม
สี่นี่เนาะสี่สี่อันนี้สามสามสามนี่สิเป็นสิบหกเมตร
มันมีหลายมันมีหลายเทื่อเนาะมันส่งมาให้เนาะ
ยัน
อืมนั่นแหละจังหวะ
ยัน ยันลง
พอได้เบิ่งอยู่
เบิ่งเด้อเฮาเดี๋ยวเฮาสิตัดสินใจให้เลย
นี่นี่เบิ่งตัวนี้เบิ่งตัวนี้แม่นเบิ่งตัวนี้
อืม
เดี๋ยวเฮาสิตัดสินใจให้เอาตัว
เจ็ดสิบห้านี่คุ้งหนทางเลยเด้อนี่เดี๋ยวต่อ
เอาตัวนี้ชัดนี่ ตัวนี้
สามเมตรนี่บ่
แมน
เนาะ
อะสามเมตรสามเมตรนี่
อืม
สามสี่สิบสองสิบสองเป็น
อืม
ใช่
สิบหกเมตรเนาะ
สิบหกเมตรพอดี
อืม
เป็นสิบหกเมตรพอดี
อ่า
อืม
มันนี่สิงามกว่า
นี่ อะตัวนี้มันสิคือกว่า
อืม
เลย
เพราะว่าคันเอาตัวแบบเจ้าว่าวกินนี่นะมันบ่พอดินเฮานี่
อืม ดินเจ้าบ่
ดินบ่พอ
แม่น
บ่พอ
เจ็ดสิบ
บ่พอบ่พอ
เลย
มันมันออกไปอีกสามเมตรห้าสิบเนาะ
เนาะ โดยแม่นเอาตัวนี้
โอเค
อ่ะ
เอาตัวนี้แล้วก็ครับ
โอเค
ครับเบิ่งแต่ก่อนที่ถอกเสามันมีอยู่
ใจ
สำนี้เขาก็ฮู้แล้วเนาะความระยะห่างเจ้าก็ฮู้แล้วสำนี้เนาะ
อ่าเนาะ
ก็ฮู้แล้วว่าก็
บอนแต่ละเสาเนาะ
แบบแบบสามเมตรนี่ใจกลางเสาบ่ตินะ
โดยโดยนี่เสานี่
อืม
เสานี่
อืมระยะเสาหาเหลี่ยมเหลี่ยมหาเหลี่ยมเนาะเหลี่ยมหาเหลี่ยมตามนี่แล้วว่า นี่ ตัวนี้ก็เสาอยู่นอก ตัวนี้ก็เสาอยู่นอกนี่ซ้ำ
เสานี้บอนใดเน่นี่เขาตั้งนี่ตัวเด่นเข้าใจบ่
หึ
อืม
มันจะเป็นทรงแบบนี้
อืม
นี่แต่บ่มีนี่ตัวนี้
แม่น
อืม
มาตั้งพี่เลยบ้านนี้
เออตั้งอยู่พี่
อืมมาถึงจักต้นบ่นะ
มันมีมันมีเสาตัวนั้นเด้ เปิดตัวนี้ก็ได้ เปิดตัวรูปตัวแรกอะ
อืม เบิ่งดู
เปิดรูปตัวแรกอะตัว
เบิ่งให้ข้อยดู
นี่
เออนี่นี่นี่
นี่นี่แบบเสา
อ้ายเพิ่น mark ไว้อยู่นี่
อืม
แล้วก็นี่เฮาไล่เอาตามนี้เลย แต่ว่าเรื่องระยะมันเฮาก็ตาเอาตามตัวเมื่อกี้นี้
สอง สามสามสี่สิบสองสิบสี่สิบห้าถือแล้วปะ
อืม
เออตั้งแบบนี้เลยนี่ตั้งเสานี่
เลย ตั้งไว้นี่เลย
อืม
ตั้งไว้หนึ่งสองสามสี่ห้องแล้วเฮาขั้นมาแล้วเฮาขั้นเอาเองเนาะ
อืมตั้งเช้านี่แบบนี้แต่ว่า แต่ว่าอืมแต่ แต่ว่าห้องห้องอันตัวนี้น่ะแม่นสามเมตรเนาะบ่แม่นบ่แม่นเนาะ
โดยแม่นแม่นสามเมตร
สามเจ็ดห้า
แม่นถึงแล้วนี่
แต่ว่า จุดของเสาในแบบนี้
จุดของเสานี่แบบนี้ แต่ว่าห้องแหละเฮาขั้นหาห้องแล้วเฮาไปขั้นเอาเองอะนะ
อืม
โดย
อืม
ขั้นให้มันได้หาห้องอะนะ
แม่น ห้องโถงนี่สิสิกว้างนะห้องโถงมันระยะห่างกัน
สิบสอง สามสี่สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าสามนี่ก็มี
บ่บ่ยากดอกตัวใดมันบ่เข้าล็อกเฮาก็
โดย
ล่มกันนะฮะ
แม่น
ปรับกันเนาะเดี๋ยวเอาขั้นตอนตัวนี้ก่อน
โอเค
ตั้งเสาแล้วบัดนี้เฮาสีลมบัดเฮ็ดเบิดหลังเลยเจ้าสิเอาน้ำเท่าไหร่บัดแล้วนี่ได้บัดบัดตั้ง
อืม
บ่
เสาแล้วนี่
เออ
อืม
บ่เอาหลายดอก
ถ้าบ่เอาลายเขาก็ได้ไปน้ำกันลาย
ไปทำการรายงานเนาะ
หลังนี่นะกับหลังหลังนั่นพร้อมได้
ยังหลายหลังอีก
คำว่าแมน
หลังนั้นก็บ่เอาหลายอีก
แต่ก็ยังอีกสามหลัง
เอาแล้วยังหลายฉบับนะ
ยังสิตั้งอีกทุนทางดินว่างนะแม่นเบิดเลยฮะ
โอ้ อืมสิได้เอาหลายได้ฉันบาทเนี่ย
เอาเอา
เอามันหลายแท้
เอาหลังเอาลายกันเอาเอาหลังแบบหลังละน้อยบวกกันเนาะ
น
โดย
อ่า
ะตัวนั้นเนี่ยตัวมันสิหลายน่ะ
อ่า โดยโดยถือว่าบ่หลายเนาะว่าได้กันเนาะอ่า
โอ้กะจำทุกข่อยเคยเฮ็ดแหน่ทุกข่อยบ่นั่นล่ะ
แน่นี่ได้นี่ นี่ปีหนามาทางพี่ก็ได้เฮา
เอาบ่อยาก
อืม
แน่นี่
เบิ่งหน่วยนี่เด้อ
เออแต่ก็มายืนพี่เนี่ยตัวเด่น
อ๋อ เนาะตุอาๆๆ
โอ้ย
เพราะว่าแน่นี่ อันถือว่าได้ไปหานี่ถือถือชุดใดๆนี่พี่น้อง
อืมจุดชุด
เพราะว่าไปหาให้ให้เพิ่นไปหาเอง ช่วงหนึ่งมอบลองยันว่าเพิ่นอยากไปหาเนาะ
โดย
โดย
ยันว่าเพิ่นได้สร้างในเพิ่นสิชักถือใจเพิ่นหั้นนะ
แมน
ลองให้ไปหาบัดนี้แล้วเสาหนึ่งเกือบพันบาท
ราคา
ราคาน่ะตั้งละล่ะนะ
โดย
อันนี้อ้ายเพิ่นเอาเสาละห้าร้อย
อืม
เสาละห้าร้อยคุดคุมกะคุมละร้อยเนาะแล้วเพิ่นรุดให้บ่าวเพิ่นรุดให้อ่าให้อีกห้าร้อยบาทเลยเนาะรุดให้
ลดห้าร้อยอีก
รุด รุดอีกบ่ได้บ่ห้าร้อย
หืม
รุดอีกห้าร้อยบ่ได้บ่
เทื่อหนาพอแล้ว
ขนาด ยังสิสิเฮ็ดหลายอยู่ได้นี่เนาะ
ชุดหนา อืม ชุดหนาชุดชุดนี้พ่อก่อน
ถือว่าเทียบเทียบใช้กันแล้วถือว่าเพิ่นรุดให้เพราะว่าว่าเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นอ้ายอ้ายของอ้ายฮักบ่
อืม อืมอายฮักเจ้า
อ้ายจะสอนบ่
อืม
เป็นอ้ายเพิ่นเป็นอ้ายฮัก
อืมเป็นอายของกระชอน
ก็เลยฮู้จักกันพี่น้องเพิ่นก็เลยรุดให้อันนี้ก็อธิบายเพื่อให้หลายคนเข้าใจและก็ให้ผู้ใหญ่เพิ่นเข้าใจให้ละเอียดเลยเนาะ
โดย
อันว่าเงินคำนี่เพราะว่าเพิ่นก็เชื่อใจเฮาแหละแต่เฮาต้องเฮ็ดให้ละเอียดเติมอีก
โดย
อธิบายเติมอีก เพื่อให้มันละเอียด เพราะว่าเพิ่นวางใจแล้วเฮาก็ตุชิดนี่สิเฮ็ดให้แบบให้เพิ่นบ่อยากให้หลายคนแบบว่ามีข้อข้องใจอีกแล้วนะเนาะอ่า
แม่นแม่น ผิดหวังเนาะ
บ่ให้ผิดหวังว่าอันซะ
โดย
อืมโดย
เนาะเอ้าบัดนี้ก็คือว่าเข้าใจกันแล้วเนาะอันนี้เฮาเฮาเบิ่งนี่เนาะเอาเนาะ
แม่นแหละ
เข้าใจกันเรียบร้อยเนาะแบบเสาแบบแบบนี้แม่นเพิ่นอ้ายเพิ่นออกแบบให้เดเมกาเพิ่นได้นี่
นี่แต่
อ้ายผู้เพิ่นสร้างเฮือนหลังนี้เนาะ
แม่นแต่ว่าเอาทั้งข้างมาเป็นทั้งหน้านี่บ่ได้แม่นบ่อ้าย
หืม
บ่ได้เนาะ
มันบ่ได้น้ำดินเนาะ
ดินเฮามัน
อืม
ดินมันมัน
ลงกว้างมันสั่นเนาะ
ลงกว้าง ลงกว้างมันมีแต่15เมตร
15เมตรแต่
โดย
อืม
คันสิเฮ็ดเฮาสิเฮ็ดแบบอันแบบเพิ่นส่งให้นะต้องระดับ20เมตรเนาะดินเนาะ
โดย
สรับสองตอนผู้บ่จักเนาะฮอดบ่
แม่นต้องระดับของตู้เด่นกับ
สองตอนสองตอนแล้วจังหวิด
กับของน้องเพิ่นต่อกัน
น่ะ โดย
โดย
แล้วแล้วสิเฮ็ดแบบปิ้นปิ้นหน้าออกไปทั้งทั้งข้างอะนะ
แบบอ้ายเพิ่นเว้าจังได้เนาะ
แม่นเอาข้าง
อืม
เฮือนโมเดิร์นแต่ว่าเอาข้างเป็นทั้งหน้า
มาเป็นทางหน้า
แม่น
แม่นแต่แต่บัดนี้ปรับเปลี่ยนเลยบ่ได้
โดย
เนาะ
โดย
อาจสิบอกเพิ่นแต่เฮาก็สิเอาทั้งหน้าเป็นทั้งหน้าหั่นแหละ
โดย
แบบแบบเดียวกับเพื่อนเขาแบบเดียวกับเพื่อนสะบัวเนาะ
โดย
โดย
แต่สั้นแหละ แต่อันสิจงเช็คแบบเจ้าว่าวบ่ตุเรน
โดย
ว่าบงบอลจอดรถเด้
แม่นด้านนี้เด้ตุด้านนี้
อ่า
ด้านนี้มานี่ด้านเสาทางนี้
บอนห้องนอนเหรอบ่
แมน
แม่น
เอาโดยบัดนี้มอบให้เจ้าได้บาทนี่มอบให้เจ้าได้
ให้เพิ่น จัดการเลยบาดนี้เนาะ
บ่าวเมื่อใดเบิ่งนำกันได้
เบิ่งก่อนบ่เอาเบิ่งเนี่ยนี่เบิ่งตอนคุดตอนหยังเนี่ยนี่
เนาะ
อืมเบิ่งได้
โดยโดยเอา
อย่ามัน
โดย
มามา
พาสิพากันคุดได้บ่บาทนี่
บ่ ครึ่งก่อนแล้ว
เคิงก่อนเพิ่นเคิง
แน่บ่แน่
เออ เอาตาม
เพิ่นเคิงเอาฉากเอาระดับ
เอาตะปูหกเด้อตะปู
ขุดลงมา
เอา
หกกับแม็กกับขอนมา
บ่ฮู้ปานใดเรื่องนี้
บ่ฮู้เนาะครึ่ง
อืม
โดย
ข่อยฮู้แต่ครึ่งสีเข่าข่อยฮู้สีข่อยครึ่งเป็นป้องนะข่อยฮู้
มันคนละครึ่งกันนะมันคนละครึ่ง
ฮะ อันนี้ครึ่งเฮือนบ่
แม่น
เนาะอะขอบใจน้องโตบิ
คนละครึ่งคนละครึ่งเฮาเว้าช่องแม่นเนาะ
คำเพิ่นก็เลาะอยู่
โดย
แต่พุ่นมาพี่เนาะ
หมอกบริเวณ
คือว่าจงประมาณสองเมตรแหละ
สองเมตรตัวนี้ตัวนี้เมตรหนึ่งเขาว่าเนาะ
เอาแบบสุดดินเลยเนาะเนาะตู้ไซเนาะ
โดยแบบชุดดินเลยพี่น้องเอ้ยเนาะดินเท่าไรกว่า15คูณ25บ่
อ้ายว่า โดย 15คูณ24
24ชุดเลยพี่น้องเอ้ย
อันแดนนี่อยู่นี่เนาะอยู่หั่นเนาะ
แม่นนี่น่ะลักแดนพี่น้องเอ้ย
เออเหลือเหลืออยู่นี่หน่อยหนึ่งเนาะ
ทางนี้คอยบอกกว้างกว่าได้ตู้เด่นเจ้าไปเบิ่งทางน่ะไปเบิ่งทางน่ะ
กว้าง ทางนั้นนี่อยากจำเลยทางนั้น
แม่นทางน่ะจะจำเลยพี่น้องเอ้ย
อยากจำเลยทางนั้น
จำเสาแดนเลยเนาะแต่ว่าครั้งนี้เพิ่นยังจงให้
โดย แม่นยังยังยังมีพื้นที่ประมาณประมาณเมตรเมตรหนึ่งเนาะ
สามสี่โยก ประมาณสามโยกเนาะ แม่นเม็ดหนึ่ง
เมตร
พอดีเนาะพี่น้องเนาะนี่เสาแดนนี่
โดย อืมอันนี้คักนะคักๆ
ตัวนี้เพิ่นสิจงให้แบบ
หาห้องนี่เนาะหาห้องเนาะ
ประมาณว่าขี่รถไปก็ได้เลยนี่เนาะ
แม่น
ทางนี้ฮะนะ
ทางนี้หลังบ้านเนาะพอดี
แล้วเบิ่งตู้แล้วมายืนเบิ่งเฮือนบ่ได้หลังน้อยจังซี่ได้เนาะกลัวเฮือนตะบัวอีก
กลัวกลัว
กลัวเฮือนตะบัวอีกอันนี้นะ
แม่น
แปดนี่มัด แต่นี่บ่
มึงไปมึงมานี่กูเฮ้ยสบู่ได้
กลัว
เกาะมึงกันเด้อ
กลัวอะไรครับพี่น้องเบิ่งเด้อผม
เอา เอาเอาแมสมาอีกด้วยอันหนึ่ง
อ่าคำมาถึงนี่
อืม
คิดว่าเพราะว่ายังมีอีกเขาจะบอกอีกตรงเด้ออีกสี่หลังว่าเว้ย
หลายหลังเลย
อยู่นี่อยู่นี่
อันบวกบวกทั้งหลังนี่นะเป็นห้า
อยู่นี่เบิดปะ
อยู่นี่เบิดเลยนี่ใกล้ๆนี่แม่นเบิดนี่ทั้งหลังนะก็แม่นเสาเขาไปสร้างมาได้สามสิบต้นอีกสองหลังหลังเริ่มแต่ว่า
แถวนี้แหละ
แต่ว่าเบิ่งผลงานหลังนี้ก่อนเนาะหลังนี้ก่อนเพิ่นว่า อันนี้คุณยายเพิ่นก็ว่าเองครับว่า ราคาเพิ่นเออเพิ่
แม่น
พอยำยาว
น ลดผ่อนเฮาเพิ่นฮู้ว่า สุเจ้าเฮ็ดได้หลังเพิ่นรุดเจ้าเจ้ารุ่นให้กันต่อสุเจ้าเฮ็ดเลย
โดยแล้วก็สีมือพร้อมได้บัดนี้ผลงาน
อ่า
เอ
พร้อม
อ่า
อ
เพิ่นก็ต้องเบิ่งผลงานนำเนาะ
ต้อง มันต้องแน่นอนนะมันต้องครบแล้วมันจังได้
แม่น
โดยโดยโดยเอาพากันกินข้าวข้าวเบิดแล้วบ่อันนี้
ร้อย
เรียบร้อยเบิดเลยเนาะข้าเฮิงบ่
โย ออกมาแต่แปดโมงเนาะ
แต่สิเมื่อได้ติ
โอ้ย มันบ่แม่นจังซั่น
อะเนาะพู้
โดยโดยเนาะ
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดไปก่อนเนาะ
เนาะ
อ่า
หนึ่งสองหนึ่งเสื้อ
อ่า
โอ้แม่แม่รถคนนี้เอวกูละข้างหลังเนี่ยบังเลย
ดึงเก่งๆเลย
โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ตู้เด่นก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละอ่าอ่าเบิ่งไปก่อนพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ.